อ่า ฮะ โทรศัพท์พ่อใส่ถุงไว้หรือยัง นี่ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกเขยยวนผมนี่
สวัสดีครับ
<laughs> นี่พ่อจิ้มมาแล้วครับหลุมหนึ่งในถุงนี่ แล้วก็นี่ครับเดินมาเจอแล้วครับนี่ ดอกสวยๆครับผมนี่ หัวหลุดแน่ครับนี่ อ๋อไม่จิ้มเลยเพราะเสียเวลา นี่รอยกระแตกินกระแตหรือเห็ดไอ้นี่กินไม่รู้ โอ้ดอกยังสวยอยู่เนี่ยพรุ่งนี้เช้าครับถ้าโผล่นี่น่าจะหัวหลุด <laughs> โอ้
อืม
โอ้ เปียกโชกเลยอ่ะ ฝนตกอีกแล้ว อาจจะมองไม่ค่อยเห็นครับผมฝนมันตก
เห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม
ฮะ
เห็นไหม ตกเยอะเลย
อืม
มีอะไรก็
โอ้ เห็ดเละ
ต้องล้างน้ำไปเลย
เดินเดินมาก่อนฝนตกก็ดีอ่ะ <laughs> นะ ขึ้นไปสามหลุมครับผมเนี่ยถ้าขึ้นแบบว่าสวยเลยนะโผล่สวยเลย
กินแต่มันนอก
โผล่ตรงนี้สวยเลย
นอกกินไปแล้วเหรอ
อืม น่าจะหอยทากมั้งไม่น่ากระรอก กระรอกน่าจะยังกินไม่ทันน่าจะโผล่ช่วงบ่ายไม่ช่วงเย็นนี่แหละ ช่างมันอย่าไปคุยมันเยอะ โอ้ย
จะเหยียบอ่างเลย
หัวหลุดไปแล้วก็มีนี่ หัวหลุดไปแล้วก็มี อืม อีกดอกหนึ่ง โอ้ย กลางฝนเลย แบตจะพังเอา หัวหลุด เอ้ยฝนโดนฝนนี้เดียวหลุดเลยเหรอ <laughs> การมากินไหม ไปอีกหลุมหนึ่ง โอ้ย โอ้โห มีดอกหนึ่งปะ
น้ำเข้าโพรงหมดเลย
อืม จิ้มไปน้ำเข้าโพงปวกมาครับ โอ้ ไม่ต้องงัดเยอะ ดอกนี้หลุด นั่นหัวหลุดหมดเลย เน่าแล้ว โอ้ไม่มีดินติดเลยทีนี้ <laughs> เดี๋ยวไปบ้านก็ไปไอ้นี่เลย นี่กินดอก โอ้โห แฉะแหมะครับผม ไปรอให้มันโผล่ครับผมน่าจะหัวหลุดครับ น้ำเข้ากล้อง นี่ครับแปดลูกน้ำดอกใหญ่ นี่อันนี้เมื่อกี้ที่จิ้มอะไรเลยนะครับ อ่ะ เจอกันตอนเช้าอีกทีครับ ไป นี่ครับ มาต่อกันช่วงเช้าผมก็จากเมื่อกี้สักชั่วโมงกว่าๆเมื่อกี้ตอนประมาณตีห้า
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับ
นี่
<laughs> ดูน้ำ
นี่ น้ำมันมีตอนที่ฝนตกเมื่อกี้ฝนตกเมื่อกี้น้ำยังไม่ขนาดนี้เลยน้ำกำลังไหลรินครับนี่
โอ้
แป๊บเดียวครับท่วมไปแล้ว อ่ะไปหาดูเห็ดกันก่อนครับ
โอ้
จากที่เดินหาอยู่นานครับผม นี่ บานมาแล้ว คม ห้อยกระจุกนะครับจิ้มเลยครับ ขึ้นเหมือนกันหมดเลยขึ้นที่ละ กระจุกสองกระจุกครับผม ตรงนี้ที่มันเหลือเพราะมันรกครับผม มันเลยเหลือตา คนอื่น โซนทางนี้ผมไม่เคยมาหาเนี่ย เดี๋ยวว่าเข้าหลังบ้านครับผมบ้านหลังบัว เพราะออกทีไรออกทีไรผมก็ไม่เคยมาโซนนี้สักที วันนี้ก็เลยลองมาสักหน่อย เห็ดมันเล้าหรือ มันขึ้นแค่นี้ ขึ้นไม่เยอะครับผม นี่ไป นี่ดูสภาพหัวเห็ดครับผม นี่ถ้าผมไม่เห็นรอยจิ้มนี่ผมก็ไม่ได้ก้มมองแล้วเนี่ย เดินเหยียบอย่างเดียวครับเนี่ยแบบนี้รอยใครเหยียบไปแล้วดู ถ้าก้านมันโผล่แล้วยังมันยังพอเห็นครับ แต่ถ้าก้านไม่โผล่นี่มองไม่เห็นเลย ขึ้นแค่นี้เหรอ ผมเจอผมชอบเจอแบบ ที่ละหน่อยสองหน่อยวะ <laughs> ไม่เจอหมูใหญ่ๆสักที ไปเดี๋ยวค้นแล้วก็ไล่จิ้มกัน ไปจิ้มเลย เห็นอย่างนี้มองไม่เห็นหรอกครับ เราไม่รู้โคกด้วยหมดสิทธิ์ ดูต้องดูขี้ซ่าเขาครับนี่ก็ขี้ซ่าเขา ขี้ซ่าเขาไม่ไม่ไม่กี่ดอก ดอกเห็ด ทำสนิท เปลี่ยนเปลี่ยนอย่างนี้มองไม่เห็น แต่มันก็น่าจะขึ้นตามเนินเนิน สังเกตไม่ยากครับผมมันเป็นเนินโล่งๆ วันนี้ขยับเละเลย มันน่าจะขึ้นเยอะนะโคกนี่ โคกก็ใหญ่ ขึ้นแค่นี้แหละ ไป นี่นะครับเห็ดบนเขามันจะขึ้นนี่ครับ ที่ละสองสามดอกสองสามดอกครับผม <laughs> ดอกเล็กไม่ออก ดอกแข็งดีด้วย โอ้โห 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 ขึ้นยังไงวะ เดี๋ยว โอ้โหยอมเลย ดอกนี้ พักก่อนแล้วกัน นี่ ไป นี่ครับเห็ดขี้ซากอีกแล้ว กำลังปิ่มดินครับผม หลายดอกอยู่ หลายดอกอยู่ครับ อ่ะเดี๋ยวไล่จิ้มนะครับแบตจะหมด รอดูจะได้เยอะขนาดไหน นี่ครับพอได้อยู่ยี่สิบกระดอก ไป นี่ครับสรุปผลงานครับผม ได้ประมาณสักหกขีดประมาณหกเจ็ดขีดครับผมเอาดินออกแล้ว ประมาณนั้น ไป โอเคครับถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ